สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Suphasin god นะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาเล่น Squid Game ใน Roblox แมป Squid Game ธรรมดาครับ <coughs> ผมได้เป็นผู้เล่นนะครับ โพสโอเคครับ รอบที่แล้วผมแพ้ด่าน3นะ ตอนนี้ผมมาแก้มือ มาครับ Red light green light ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าความพิเศษคือ push ได้ push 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 ได้โกวาโกจีเพียโดสมีดาหยุดโหเรียงกัน3คนโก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 วาโกจีเพียสมีดาโอเคครับ นี่โดน นี่โดนโกโกวาโกจีเพียโดสมีเรียบร้อยว่าผมนำอยู่จีเพียสมีดาเบอร์339สู้เขาโกวาโกจีเล่นอะไรโอ้ทุกคนมันคล้ายในหนังอยู่นะหยุดหยุดเอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเบคอนโดนนี่คือเป็นผู้เล่นหรือผู้คุมเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นผู้เล่นที่ใส่ชุดผู้คุมหรือเปล่าโอ้ใช่เลยครับเขาเป็นผู้เล่นที่ใส่ชุดผู้คุมเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่น่าจะผู้คุมมั้งไม่แต่ว่าผมก็มีปืนไม่แน่ใจคนนี้ไม่ใช่มันน่าจะเดี๋ยวทำไมคนเหลือแค่เนี้ย1 2 3 4เดี๋ยวนะครับคนเหลือน้อยมากเหลือกี่คนเนี่ยทุกคนทำไมมันแปลกๆใครเป็นอ่ะ Who's Tractor Hit another player with a stick to tag them. โอเคนะครับ <coughs> ผมไม่ได้เป็น <coughs> ผมต้องหนีจากพวกนี้ใช่ไหมโอเคนะครับผมต้องหนีนะครับวันนี้มาแล้วเฮ้ ย ฮะเฮ้ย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  โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ คนเป็นจะมีแค่คนเดียวเนาะ คนเดียวครับ แล้วเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาจะส่งตอนนี้ เออ อ๋อเสื้อดำนั่นน่าจะเป็นฟอนต์แมนนะฮะ คือคุณผู้หญิงคนนี้ มาสิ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  มาสิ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  มาสิทำไมเขาหนีผมมาทุกคน ผมไม่เข้าใจ แล้วเขาจะหนีผมทำไม ผมลอง แกล้งเขา ไล่เลย ไล่เลย เขาข้างล่างเขาข้างล่างยังไงยังไงยังไงมาแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน เสียใจด้วยแตกไหมแตกไหม เรียบร้อย คนนี้ถูกกำจัดนะครับ วันนี้เหลือประมาณเหลือผู้เล่น2คนเหรอ อ๋อนู่น อีกประมาณ1 2 3 4 4คนครับทุกคน ต่อไปจะเป็น ไฟดับนะไฟดับ ผมขอจองเตียงนี้ ฟันดีน้องหน่อย เอาละครับ เตรียมตัวกด2ครับ เตรียมตัวกด2กด2เอายัง กด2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 โอเคได้แล้ว เอาละครับ ตายไปหนึ่งครับตายอุ้ย ระดับต้องกำจัดพวกนี้ก่อน นี่นี่แหละ อ๋อคนนี้เป็นผู้เล่น นี่นี่ตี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  ตีตีผู้เล่นเฮ้ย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 ผมจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ตายไปหนึ่งอ่ะ ขอรีก่อนโอ้ย โหดมากแล้วตอนนี้ ผมโดนลุมเมื่อกี้แต่ว่ารอด ตายไปหนึ่งครับตายไปหนึ่ง แล้วก็มีฟอนต์แมนตรวจ อ้าวฟอนต์แมน reset ตัวทำไม เฮ้ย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 นี่นี่ ระวังนะ ผมบวกแล้วครับมาดิ เอาดิเอาดิถอยถอยถอย เดี๋ยวคนนี้เป็นผู้ เล่นหรือผู้คุม ผู้เล่นหรือผู้คุมออกไป เอาตายอีกหนึ่งครับแล้วก็ช่วยช่วยช่วยสู้มัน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 ลบหนึ่งลบสอง นี่แหละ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 ผู้คุมนี่แหละ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือไม่กี่คนครับ และทำไมร่างเขาอยู่แบบเนี้ยทำไมร่างเขาไม่สลาย เขายังมีชีวิตอยู่ไหมไม่น่าแต่ว่าหลบก่อน มาสิมาสิ ผมหนีก่อนครับ ตอนนี้ครับ แค่ด่าน อันนี้ถือว่าด่าน3นะ ไม่สิ มันถือว่า คือแค่ ตรงเนี้ยมีคนตายเยอะ เหลือ2คนเหรอ จริงเหรอ2คนครับ2คน ผมมีสิทธิ์ชนะนะ ผมมีสิทธิ์ชนะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะครับ เตรียม เอาสิ เอ้ย เมื่อกี้ด่าน2ป่ะ เออ เมื่อกี้ด่าน2เหลือ2อันนี้ด่าน3นะครับ แต่ว่าจริงๆมันคือด่าน2โอเค ช่างมันเถอะ ผมอย่าได้ลูก เออ ได้อยู่ โอ้ ผมทำยากด้วย ผมใช้เมาส์ ผมไม่ได้ใช้จอย แต่ว่าเครื่องผมมีจอย เออ เข้ารอบ ชิง เพื่อนสู้ๆ เอ้ย ดาวเหรอ ผู้อย่างเก่ง น่าจะหมดแล้ว พักเพื่อเล่น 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 ทุกคนข้ามตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อนผมอยู่นู่น พัก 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 โอ้ เอาผมติด โอเค โอเคครับ มาดูคุกกี้กันเถอะ ผมกับเพื่อน รอด แล้วไม่มีด่านชักเกยอร์ด้วยนะประเด็น 2คน คิดดู 2คน แล้วคือผู้คุมอยู่ข้างล่าง โอ้โห เพื่อน นายไปก่อนเลย ไปก่อน อ้อ โอ้ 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 หลบ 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 หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล เรียบร้อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ